ใครอยากซื้อกล้วยซื้อเอ้าไม่ใช่ลืม
ตอนนี้กล้วยแล้ว84หวี
อะไรนะ อะไรนะ
84หวี
ตอนนี้กล้วยเหลือ84 หวี
ใช่ 84หวี
โอ้โหเราก็ขายต่อ
ขายต่อพี่น้องขายต่อ
ฮะ
ฮะ
ขายต่อ บอกเบาเลนเบาเลนเบาเลนมาได้ขายต่อ
มัน สุกมันเหลืองก่อน
ค่อยเบาเลนกันซื้อ ฮะ
เอาแนวแน่บ่ได้ดอก
เออเก็บไว้อะไรเขาจะขายแรกนี่ผู้เดียว เขาจะไปขายแรกนี่ผู้เดียว
แต่มือมันก็สุก
ฮะ จะพาหลายขายตอนเย็นกับบัวบานเฝ้าบัวบานเนาะ ตอนเย็นนะครับ
ผู้ที่ขายแล้วก็สุกพอดีแล้ว
เออเอาจากไปขึ้นมาขึ้นไปเจ๊กเนี่ยนะพี่น้อง แข้ง3 สลึง3 สลึงพึงมาจบให้ครบบาท เฮ้ย เฮ้ยสิงสิงสิงมาโอ้ยยอมได้ไงวะนั่นน่ะ ปกติดีดซ้ายดีดขวานั่นน่ะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ดื่ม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 3 สลึงโอ้โหเครียดอะไรลูก ทำให้ครบบาทอยู่เด้อ เอาตอนนี้นะครับเอาอะไรวะ อาจจะ เปล่าไม่เต็มบาท
อ่อยอ่อยอ่อยเขาอ่อยเขา
ฮะ
อ่อยอ่อย
เอาเหยื่อ
เอออ่อยให้เหยื่ออ่อยอ่อยให้ชื่นใจ
หาเหยื่อมาเตะ รอเหยื่อมาเตะ รอเหยื่อมาเตะ
ที่มึงกดเด้อกูจะบอก
รอเตะมาเหยื่อ อ้าวหญิงอิ่มหรือมั้งแม่ดูแล้ว
กดเอาเลย
เดี๋ยวพี่ๆเขาก็มาแย่งครับรอแป๊บหนึ่ง โนเต้นสลายไขมันโน แต่พี่บัวเราอ่ะ
แล้วคนเดินดินนี่โอ้นี่
เฮ้ยเขารอเงินไอติมรอเงินคุณ ไอติมรอเงินคุณ200ได้400โอ้ยไอติมสมือนี่ไม่ต้องขายแทนเนาะทิ้งเนาะ ไอติมสมือนี่ไหม หาขายนั่นแบบ ไล่สดพี่น้องก็ได้เงิน
เอาเขียนเลขบัญชีไว้เลยครับ
อึ่งมันรายเจ้ลำพูนมีความสุขมากๆเนาะคุณก็ขายต่อไง
แล้วคุณมาถ่ายหน้าผมทำไมล่ะ ถ่ายต่อโอเคครับกล้วยแล้ว84หวีครับหมด
รอละ 83เนี่ย
เอาเราไปสามแล้วเหรอ
เออ รอเล่งนะ
จดเลขบัญชีด้วยไอติมไว้นะ
เดี๋ยวผมไปดู บัวบานกลางใครผมก่อน
020
บัวบานกลางใจอโนโนอโนโน เย้โอ้โหกล้องหมุนเลยครับผมโอ้โห เย้ โอ้โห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  โอ้โหรุนแรงมากเลยทุกวันนี้ ถึงเยอะหรอ อืม โอเคหน่อย เอาขึ้นเอาขึ้น บัวเดี๋ยวพ่อมาขี่แทงโนลูก โอ้แม่หัวทิ่มเลยโนบังอาจทำพ่อลูกบัวเอาไงดีลูก จัดเลยไหม จัดเลยไหมเราอ่ะเดี๋ยวปล่อยไปแทงเลย ปล่อยไปจิ้มเล่นเลย อะไรครับ บัวช่องน้ำหนา บัวทำเสียเขาอีก แต่ตอนเย็นพาหนูเดินนะลูก พาหนูเดินอีกนะลูกวันนี้ มีเอาคืน เอาคืนตัวน้อยพี่น้องเครียดด้วยกันเด โดนบางครั้งปีแตกกันเด โดนช้างตบมันเจ็บเนาะ <laughs> แม่บอกว่า คำเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ จากคนที่เลี้ยงช้าง กินหึงแล้ว โอ้ เอาชกมวยกันไหมนุ่นอ่ะเตะกันไหม ดูครับภูมิปัญญาชาวบ้านครับ แล้วก็กันได้จริงๆนะครับไม่วิ่งใส่ไม่เตะอะไรใส่ใครเลย เอาออกว่าได้ที่ ออกแล้วบัวเล่นพี่น้อง อ๋อดูครับจะมากินหัวผมแล้ว มากินหัวผม จับเป็นงานไม่ได้นะ ยกงาขึ้นลอยยกขึ้น ลอยแล้วพี่น้องเบิ้งหมดนะสมุนนี่เก่งเด้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขี้ยานนะสร้างเจ้าของไหม ช้างตัวเองกลัวด้วยบ่
ใส่รถมีขนมอะไรเนี่ย
<laughs> มาหาขนมกินพี่น้องถามโซ่ได้ของได้แม่ อะไร ลูกพี่เสียสละคอกผมเป็นข้าพเจ้าผม อยู่ข้างนอกนะครับช่วงนี้ ผมดูไปนะ ถ้าตอนนี้ผมว่าชื่อหลุดยังจะ จับยากกว่าบัวหลุดนะครับบัวหลุดยังผมยังจับได้นะแต่ชื่อหลุดนี่ไม่ให้จับเลยนะ โนหลุดก็ยังจับง่ายกว่าบัวกว่าชื่อหลุดนะครับ อะไรจ๋าคนเก่งนะ เฮ้ย อะโยอะโดเอ้ยดูทำเลย อะไรนะ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ไหนล่ะกล้วยบัว เอ๊ะควานไปไหนวะ หัว ไปใส่วะ กล้วยให้ลูกไส้หลานได้พี่น้อง ลูกไส้คอยหิวกล้วยโอ้ยายเช็คก่อน ยาย โอ้บ้านเจเอมี่เหรอครับเดี๋ยวให้ดูครับ ก็ผมก็เคยถ่ายให้ดูครั้งหนึ่งเดี๋ยวไม่นะเดี๋ยวผมถ่ายดู อ๋อไม่กินอีกอ่ะต้องลีลาเถอะพี่น้องเบิ่งละ ไอ้กูยังไม่กินนะ ก็เป็นเลนนะ มากินเล่นนะ หมารักกินได้ลูกเอ้ย เดี๋ยวเตะหมาอีกอ่ะ มีออกลูกเดี๋ยวก็โดนบัวเตะหรอก โนเตะไปกูนี่500ท่านที่เข้ามาดูนะครับผมช่วงนี้ ก็บรรยากาศช่วงนี้กำลังเก็บกวาดกันนะครับ เก็บกวาดแล้วก็แบ่ง หญ้าแบ่งอะไรกันเป็นกิจกรรมนะครับตามยุคตามสมัยเนาะ สมัยก่อนอยู่บ้านก็อยู่ใครอยู่มัน ก็ช่วยๆกันนะครับ เฮ้ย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  นะครับแล้วก็ ช่วยกันนะครับผม นี่ ช่วยกันกวาดนะครับ ใน3ตัวนี้ ไม่มีใครกินสู้ลำพูนครับ อะโนโนอะโนโนอะโนโน อาชื่นใจจ๋า โนงอพี่ชื่นนะ โนมางอพี่ชื่นนะ พี่ชื่นหนูขอโทษหนูโมโหหิวไปหน่อย กล่องข้าวหน่อยขาแม่ด้วยพี่น้อง เพราะว่ากล่องข้าวน้อยฆ่าแม่นะหน่อย ด้วยความหิวแล้วโนโมโห เอาขึ้นเทียนหนึ่งเอาเอาวะมาวะมาวะ นี่มาวะมาวะเอาวะ ทีเดียวหรอก เดี๋ยว ไอ้ยาบอกเดี๋ยว เดี๋ยวหลังแหวนเลยโอ้โห มันมีการหลังแหวนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเดินครบแก๊งเลย วันนี้พาเดินครบแก๊งเลยชื่นใจ สมบูรณ์ บัวบานนะครับ พาเดินครบแก๊ง พาเดินครบแก๊งเลย นะครับผมจะ อยู่เอ้ยบัวทำอะไรจะทำบัวบัวจะคุยจะคุยบัวอะไรลูกเอาเลย ทำใส่พ่อลูกเอาเลยโอ้ยดึงหางไว้ลูกดึงหางไว้โอ้โหดึงหางไว้เฮ้ยอุ้ยโนโนก็จะกัดเอาเลยโนโอ้โหโนก็จะกัดครับผมโอ้โหโนก็จะกัดครับผม โอ้โหโนก็จะกัดโอ้โหบัวก็จะ บัวก็จะดึงโอ้โหบัวโอ้โหเอาเลยเอาเลยเอาเลยโนเลยลูกเอาเลยโนโอ้โหโนคว้าไว้โอ้โหดูตาโนครับ แม่โนก็จะกัดนะบัวก็จะดึงอ่ะ เอาทำใส่พ่อเสือเราได้ไง พาเจ เดินด้วยโอ้พาเจเดินด้วยไม่ได้ครับผม แต่อันตรายครับผม ช้างทำกัน มาต่อช่องนี้ พ่อบนนี้เป็นผู้ใด นั่นทั้งนั้นเลยนะ ทั้งนั้นนั่นนะ บัวลูกบัว โอ้โห รอเดินครบแก๊งครับ ก็น่าจะสนุกดี โอ้ยพี่น้องเลี้ยงช้างก็มีแต่นักเลงนะ ไม่ได้นักเลงกับคนนักเลงกับควานด้วย นักเลงกับอะไรหลายๆอย่างนะ นี่เป็นสัตว์ใหญ่ตลาดปิดแล้วเหรอครับ ตลาดปิดแล้วครับผม สั่งต่อกับผมก็ได้นะ ผมไม่โกงหรอก ผมจะโฮมพิเป็นคนเดียว โอ้ action ก่อน action เท่ก่อนอะไรโอ้โห
เฮ้ยอะไรดม
โอ้โหท่าเจไหม เจกำลังจ้องย่าอยู่นะเห็นเงียบๆเร็ว เร็วนี่คือปุ๊บ เจ เจง่วงนอนเหมือนหมดไรตายอยากเจ เออ ฉันปรงและเสีย เอ้ย เสาขึ้นบ้านใช้ได้ผลจริง เสาขี้ประวานใช้ได้ผลจริง เห็นไหมไม่มายุ่งเลยนะครับไม่ยุ่งกับเสาเลย เออไม่ยุ่งกับเสาเลย ใช่ไหมก็แล้วมันเป็นเรื่องจริงนะแต่ทุกวันนี้มันไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะว่าเขาไม่ผูกช้างติดเสานะ ก็ต้องสิ ทางสิบีเมย์นะ เอ้ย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 
เพราะว่าเบิร์ดได้
อาชื่นครับ อืม อืม ชื่นย้ำอิ่มเหมือนชื่น
โทรหามึงส่งมาแต่ประมาณ2 นาฬิกา ตอนมึงรับโทรศัพท์มันนะ ได้ปะ
อืม ดูให้เป็นงานศิลปะ
คนนี้ปะ
เป็นมันก็เป็นสัจธรรมอะเนาะ คนเรายังรังเกียจอื้อตัวเองนะครับ ช้างก็ยังรังเกียจอื้อตัวเองเหมือนกันนะ
คนนี้ปะ
ก็
บอกคนนี้แหละ
คนกลัวงูช้างก็กลัวงูนะครับ เราก็มีความกลัวกันเหมือนทุกคน เรากินช้างก็ต้องกินนะแม่ แต่อย่างเดียวคือเขากิน เขาไม่ต้องมาหาตังค์ไง คนเราก็เหมือนช้างสมัยก่อนนะถ้าได้ดูไปอ่ะ ไม่ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนนะ ล่อนเล่พเนจรหากินไปวันๆขยายเผ่าพันธุ์ เอาละถูดากันแล้วพี่น้อง
ให้คุณคนเดิน
เมื่อเช้าใครดูโนเต้นบ้างยกมือขึ้นหน่อย โนสตาร์ทเครื่องเมื่อเช้าอ่ะอย่างเท่อ่ะ แตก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 โอ้โหถ้าเอาไปใส่แบบ
แม่นปะ
ถ่ายวิดีโอนะเอาไปใส่ sound แตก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 
แต่มึงรับใช่ไหม
บึ้งบึ้ง ดู สายหัว เป็นไงตลกดีไหมฮะ ไปดูคลิปเมื่อเช้านะครับขำมากเลยนะพ่อเขาฝึกโนไง
อะไรวะ
น้าหำก็ฝึกโน
สองเบอร์ได้เป็นเบอร์
แล้วฝึกโนตบเบาะใช่ไหมแต่ว่าตอนที่ตบเบาะเหมือนเราสตาร์ทรถไถอะตัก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 
กล้องวงจรปิด เออเนี่ยสองเบอร์เนี่ยวงจรปิด กูรับสองเบอร์นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องคนรับอยู่แล้วแต่รับของคน
ดู บำรุงเจ้แล้วโอ้โหเจ้ก็ตบหมาไอ้จุ๋งโอ้โหเหลือตัว
2:20ใช่ไหม ไม่น่าใช่ เคอรี่ครับ
ทะเบียนรถอะไรลูกทะเบียนรถอะไรครับ
แล้วมึงรับตอนไหน ฮะ
พี่ชื่นกินใหญ่เลยลูก
ไม่ไหวไหมเนี่ย มึงรับช่วงไหนวะ ไม่มีวะเนี่ยไม่มีนะ
เฮ้ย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  โอเคนะครับขอพักยกก่อนต่อไปก็จะเป็นพาช้างไปเดินนะฮะ
เบอร์ของ
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะผม สวัสดีครับ ผมจะเล่นกับเพิ่มอยู่แม่เขาจ้องผมไหมแม่
96